สวัสดีครับ พบกับผมครับปอ tnp Car ครับ วันนี้นะครับเรามีรถต้องบอกว่าเป็นสุดยอด Supercar ยอดนิยม เป็นรถที่ยอดนิยมแล้วก็ขายดีที่สุด แล้วก็ราคาตกน้อยที่สุด เพราะว่าเป็น Supercar ที่สามารถขับใช้ได้ทุกวัน ต้องบอกว่า based on ของรถรุ่นนี้ คือรถสปอร์ตตัวจริงต้องพื้นฐานที่เขาเรียกว่าเจ้าชายกบขับแบบเจ้าชายก็คือ Porsche นะครับ โดยรุ่นนี้เริ่มมาจากเขาเรียกว่า Porsche ไนน์หนึ่งหนึ่ง เป็นรุ่นสปอร์ต ที่บอกว่าเป็นรถที่เครื่องวางหลัง แล้วก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมว่าขับได้อารมณ์มากที่สุด หลังจากนั้นเนี่ยจากในวันๆเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมามี Porsche ตัว Boxster เป็นรุ่นเล็กสุดน้องเล็กเปิดประทุน แล้วก็ตามด้วย Cayman เป็นรุ่นเล็กสุดที่เป็น hardtop ทุกอย่างเหมือนกันหมด หลังจากนั้นก็เกิดคำว่า เอส ยู วี เกิดขึ้นคือ Porsche Cayenne แล้วต่อมาเป็นซีดานตัวใหญ่ตัวแรกก็คือว่า Porsche Panamera ซึ่งได้รับความนิยมคือคุณขับรถซีดานหรูแต่มีอารมณ์ของรถสปอร์ต ไอซีดานหรูแล้วเป็นสปอร์ตเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เราไปลองขับกันนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Panamera โฟร์ เอส สี่จุดแปด ต้องบอกว่าตัว สี่จุดแปด เนี่ยมีทั้งตัวขับสองและขับสี่ ขับสี่เนี่ยราคาแพงกว่ากันประมาณล้านกว่าบาท ถามว่าขับสี่เนี่ยแพงกว่าล้านกว่าบาทเพราะอะไร เพราะระบบขับเคลื่อนส่งกำลังเนี่ยแล้วระบบเพลาเนี่ยที่เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยรวมถึงกล่องสมองเกียร์ที่เดิมทีเนี่ยมันมีแค่หนึ่งใบแต่ตอนนี้ต้องคุมทั้งหมดสี่ใบ มีรวมกล่องกลางเป็นห้าใบทำให้ accessory ใช้เนี่ยมันเยอะขึ้น แต่ขับสี่เนี่ยจุดเด่นคือว่าเวลาคุณมุดรถโยกรถเนี่ยคำว่าหมุนหรือแถลเนี่ยจะไม่มีอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันว่าไอตัว Panamera สี่จุดแปด โฟร์ เอส เนี่ยเครื่องเขาเป็นยังไงบ้างไปชมกันครับกดปั๊บปั๊บ ฟ้าบโอ้โห ต้องบอกว่าถ้าเป็นเครื่องอเมริกาเนี่ยเป็นเครื่องสไตล์เขาเรียกว่า แอล เอส นะครับ แอล เอส เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดเนี่ย เป็นเครื่องแปดสูบนะครับ โดยแบ่งออกมาฝั่งละสองข้างเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูบ สี่สูบ ทั้งหมดตัวนี้เป็นสูบด้านข้างเราถึงเรียกว่า V นะครับ แล้วก็ข้างละสี่รวมกันเป็นแปดเลยเรียกว่า วี แปด ทั้งหมดรวมกันเนี่ย สี่พันแปดร้อย ซีซี ก็เรียกว่าเครื่อง สี่จุดแปด นะครับ Direct Fuel Injection ก็คือว่าระบบน้ำมันเนี่ยจ่ายตรงไปที่หัวฉีดเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะมีคอยอยู่นะครับสี่คอยเป็นตัวจุดระเบิด เราก็จะมีหัวฉีดฝังอยู่ทำให้เครื่องตัวนี้ทั้งหมดเนี่ย สี่พันแปดร้อย ซีซี ซึ่งราคาเครื่องตัว สี่พันแปดร้อย ซีซี เนี่ยผมบอกว่าห่างจากเครื่องตัวปกติเนี่ยเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นคือยางยึดตัวแท่นเครื่องนะครับ เครื่องเก่าเครื่องใหม่เนี่ยมาดูที่ยางตัวนี้ ถ้ามีรอยฉีกขาดเยอะหรือทรุดเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้จะมีการสั่นหรือกระพือนะครับอ่าโดยที่แท่นเนี่ยจะมีตัวล่างกับตัวบนนะครับ อันนี้คือตัวหัวจับบน เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันปั๊บ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สี่ร้อย แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยหกสิบเก้า นิวตันเมตร เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ เจ็ด speed นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าระบบอัตราเร่งของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยแตกต่างจากตัวทั่วไปมาก เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่า สี่จุดแปด โฟร์ เอส เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันเลยครับไปครับ มาครับ เดี๋ยวเราไปลองซิ่งกันนะครับ ว่า Panamera เนี่ย สี่จุดแปด โฟร์ เอส มันยังไงบ้างครับ นี่กุญแจนะครับ เสียบโชะ นะครับ หน้าปัดก็จะขึ้นบิด ไฟเซ็นเซอร์ก็จะเช็คว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง สตาร์ทปึ้ง โอ้โห เครื่องโชะเดียวติดนะครับ ปั๊บเข้าเกียร์ เกียร์เนี่ยเหมือนเกียร์รถแข่งนะครับ ระยะเกียร์เนี่ยค่อนข้างชิดมากๆนะครับ เกียร์เนี่ยก็สามารถเล่นเป็นเกียร์ เอ่อ D หรือว่า manual ได้ด้วยวิธีการโยกนะครับ โยกกลับมาปุ๊บก็เข้ามาที่ D อย่างของ Porsche เนี่ยเวลาออกตัวเนี่ยสามารถตั้งให้ออกตัวเป็นเกียร์หนึ่งหรือว่าเกียร์เกียร์สองก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติเราเข้าอยู่ใน soft mode เนี่ยจะออกตัวที่เกียร์สองเขาจะทำให้รถเนี่ยขับนุ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ผมลองกดเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยอัตราเร่งเนี่ย kick down เนี่ยก็จะดีขึ้น ทีนี้เนี่ยคันนี้จะมีระบบถุงลมนะครับ ปรับโช้คสูงต่ำเนี่ย auto ได้ แล้วก็จุดเด่นของรถ Porsche คันนี้นะครับ คือคอนโซลทั้งหมดเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน ตัดกับลายไม้เนี่ย blackwood เป็นความเงาแบบเรียก piano black เนี่ยเป็น blackwood สีดำนะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นซันรูฟเครื่องเสียงเนี่ยของ Bose เบาะเนี่ยเป็น memory สามจุดนะครับ ทีนี้ส่วนมาเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยตัวนี้เป็นตัวมาลัยที่ทรงสปอร์ตที่ไม่มี multifunction multifunction เนี่ยปกติจะมีปุ่มปรับข้างๆ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวสำหรับเล่นเกียร์ Tiptronic เท่านั้นนะครับ เมื่อกดปุ่มนะครับ หน้าปัดเนี่ยจะมีคำว่าสปอร์ตขึ้นนะครับ แต่หลังจากถ้าผมยกคำว่า Sport Plus เนี่ยมันก็จะมีคำว่า Plus ขึ้นนะครับ เป็น Sport Plus ถามว่าสปอร์ตธรรมดากับ Sport Plus ต่างกันยังไง พอสปอร์ตเนี่ยจะปรับเรื่องของโช้คอัพนะครับ จะแข็งขึ้นเกาะมากขึ้น รอบก็จะลากยาวขึ้น ส่วนถ้าเป็น Sport Plus เนี่ยก็จะเปลี่ยนเกียร์เนี่ยรอบรอบเนี่ยได้ถึงประมาณ เจ็ดพัน กว่าเลย คือเข้า redline นะครับ คือเข้าโหมดซิ่ง โอ้โหเหยียบปื๊ดมาเลยนะครับ ต้องบอกว่าความแรงเนี่ยกระโชกโฮกฮากจริงๆ ถ้าดูที่รอบสังเกตที่รอบเนี่ย เดี๋ยวกล้องขอที่ที่รอบหน่อยนะ แต่ดูนะครับ ผม kick down นะ โอ้โห ต้องบอกว่า เหยียบปุ๊บมาปั๊บ สี่พันแปด นี่ต้องบอกว่าความแรงเนี่ย เอาอยู่ครับ รับประกันนะครับ แล้วก็ระบบ Dashboard Control เนี่ย หน้าจอตัวนี้ไม่ใช่รุ่นระบบ touch screen นะครับ เป็นหน้าจอระบบใช้ปุ่มสัมผัส แล้วก็มีโหมดแอร์ปรับ Climate ได้นะครับ จะส่องที่หน้าส่องที่เท้า แล้วก็มีระบบเบาะอุ่นนะครับ สามารถ ปรับอุ่นได้แต่ผมมองว่าบ้านเราคงไม่ได้ใช้ แล้วก็มีตัวปรับ wing หลังนะครับ สามารถเด้งขึ้นมาให้ลู่ลมได้มากขึ้น มีระบบปรับความสูงต่ำนะครับ เป็น High Level Selection มี Traction Control นะครับ การรถปัดและลื่นไถลต้องบอกว่าฟังก์ชันพื้นฐานของรถรุ่นนี้ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคากลางกันว่าราคากลางวันนี้ขายรถรุ่น Porsche Panamera อยู่กี่บาท เดี๋ยวเราไปเจาะลึกลึกกันดูครับ ระหว่างผมขับรถไปดูอ่ะนี่นะครับเราก็เข้าตลาดรถ ดอท คอม วันนี้เลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ยขายอยู่ประมาณแปดล้านเก้านะครับ ส่วนตัวของเราคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะมีรุ่น Panamera สามจุดศูนย์ เนี่ยขาย สี่ล้านหนึ่ง สี่ล้านห้า สามจุดหก ขาย สี่ล้านห้า นะครับ ถึง สี่ล้านเก้า ว่ากันไป ส่วนตัว สี่จุดแปด เนี่ย สองพันสิบ นะครับ ขาย สี่จุดเก้าเก้า สี่จุดเก้าเก้า นะครับ คู่แข่งของเราที่เราจะเปรียบเทียบวันนี้ก็คือตัว สี่จุดแปด เหมือนกัน ซึ่ง สี่จุดแปด ของบางท่านเนี่ย สิ่งที่คุณต้องต้องเช็คให้ดีนะครับ มันจะมีคำว่า โฟร์ เอส กับตัว S ธรรมดา ของเราคันนี้เป็น โฟร์ เอส คันนี้เปิดราคาอยู่ สี่จุดเก้าเก้า นะครับ ซึ่งผมไม่ขอ compare นะครับว่าเป็นเป็นของร้านไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้เราขอแค่ดูราคากลางเฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องการขอแข่งขันหรือเปรียบเทียบแบบเรื่องคู่แข่งเราเลยอยากให้คนที่ดูรถได้ข้อมูลแบบ fact จริงๆ ว่าวิธีดูดูยังไงนะครับ โฟร์ เอส เหมือนกันเนี่ยขายอยู่ สี่จุดเก้าเก้า แต่ราคาของผมเนี่ยที่ผมพอใจที่จะขายในวันนี้ ผมขายในราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเท่านั้นครับ เด็ดกว่านั้นครับ รถคันนี้ครับ มีคงค้างไฟแนนซ์อยู่ตอนนี้ สามล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้คุณกำเงินสดมาเพียงหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นนะครับ หรือประมาณล้านสี่เนี่ย คุณสามารถเอารถคันนี้ไปผ่อนต่อได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณจะจัดรถคันหนึ่งเนี่ย คุณจะ save ดอกเบี้ยไปสามล้าน ถามว่า save ดอกเบี้ยไปสามล้านเนี่ย เท่ากับว่าคุณต้อง save ดอกเบี้ยในการยอดจัดสมมติปีหนึ่งก็สี่เปอร์เซ็นต์คุณจัด สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ สี่ สี่ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีคูณสี่เท่ากับสี่ สี่ สิบหก สิบหกเปอร์เซ็นต์ของสามล้าน ต้องปาเข้าไปประมาณ สี่ห้า แสน ยังไม่บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าคันนี้คุณจะ save เงินขั้นต่ำเฉพาะดอกเบี้ยบวก VAT นะครับไปประมาณ เจ็ดแสน บาท ถ้าคุณจัด สาม ล้านบาทนะครับต้องบอกว่าเงื่อนไขดีๆแบบนี้ถ้าผมมีรถที่เป็นการติดดาวก็ดีนะครับ ซื้อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสัญญาได้ทำให้คุณ save ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ยกับ VAT ตัวนี้ให้กับไฟแนนซ์ผมจัดให้ลูกค้าเลย เพราะฉะนั้นครับคุณซื้อรถคันนี้ครับราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น นะครับจ่ายเงินดาวน์ผมล้านกว่าบาทเอาไปผ่อนต่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสัญญาให้เรียบร้อย แล้วคุณจะได้ Panamera ที่ราคาถูกที่สุดในตลาด สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น และ save ดอกเบี้ยไปประมาณ เจ็ดแสน บาทครับต้องบอกว่าดูไลฟ์วันนี้กับปอ tnp Porsche Panamera สี่จุดแปด โฟร์ เอส เนี่ย วันนี้ผมบอกได้เลยว่าคุ้มจริงๆ แล้วก็คุ้มมากๆ ดีลดีๆ เงื่อนไขดีๆ แบบนี้มีอยู่จริงที่ tnpcar ครับ ยังไงครับ ใครสนใจนะครับ รีบมาดู รีบมาชมครับว่ารถดีๆ อย่างนี้มีอยู่จริงนะครับ แล้วใครชอบนะครับ การไลฟ์ของผมการให้ข้อมูลเรื่องรถยนต์นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
สามารถกดติดตาม tnpcar ได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่ม See First หรือเห็นโพสต์ก่อนบน Facebook และกดกระดิ่ง กด subscribe บน YouTube ง่ายๆ เพียงเท่านี้คุณก็ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก tnpcar